สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Resident Evil โฟร์ Remake นะครับ กับทางเลือกในการ speedrun ที่จะทำให้คุณได้ S พัทมาอย่างไม่ยากนักนะครับ ก่อนไปรับชมคอนเทนต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดคนละหนึ่ง sub เป็นกำลังใจให้เป็กและก็ซัมโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go อีกหนึ่งทางเลือกที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการ pay to win ครับผมใช่แล้วครับ เราอาจจะต้องมีการเสียตังค์นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ Capcom เขาอัปเดต Mercenary เข้ามาเนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งอันที่เข้ามาด้วยก็คือ Weapon Exclusive Upgrade Ticket นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นตั๋วทองนะ มันจะไม่เหมือนกับตั๋วเงินเวอร์ชันในเกมที่แบบเราต้องเอา Spinel ไปแลกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ที่ผมต้องบอกว่ามันเป็นทางเลือกเนี่ยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าคุณทุกคนที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้จะต้องใช้ Exclusive Weapon Upgrade ตั๋วทองโดยการเสียเงินไปซื้อ ผมไม่อยากให้มันเป็นข้อบังคับนะครับ แต่อันเนี้ยคืออยู่ที่คุณสมัครใจหรือไม่นะครับ ผมถึงบอกว่ามันเป็นทางเลือกเนาะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกคุณจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมว่าผมซื้อมันก็ดีมันก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะเราจะได้ speedrun ตั้งแต่ chapter สองขึ้นไปเลย อันนี้คือความหมายของคำว่าทางเลือกของผมนะครับผม ตั๋วทองหรือว่า Weapon Exclusive Upgrade คืออะไร ใช้งานยังไง มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้จากแพลตฟอร์มที่คุณอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็น Steam Epic PlayStation หรือว่า Xbox นะครับ คราวนี้มันจะมีขายเป็นแบบ สี่ ใบหรือใบเดียวเนาะผมซื้อมาแค่ใบเดียว ผมจะอธิบายให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาเนี่ยมันจะมีผลต่อ save file ทุก save file ของคุณเลย สมมุติว่าคุณมี Assist อยู่ save หนึ่งคุณมี normal อยู่ save หนึ่งคุณมี hardcore อยู่ save หนึ่งและคุณมี professional อยู่อีก save หนึ่งคุณซื้อมาหนึ่งใบ คราวนี้ทุกสล็อตของ save คุณเลยพวกนี้จะมีอยู่หนึ่งใบครับ พอคุณใช้ปั๊บพอคุณใช้ไปเนี่ยนะ แล้วคุณไปขึ้น save ใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ทุก save อาจจะมีแค่ save ละหนึ่งใบหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะ แล้ววิธีการใช้งานก็คือว่าเราไปใช้งานได้กับ Merchant หรือว่าพ่อค้าครับ อารมณ์การใช้งานถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ Exclusive Upgrade ที่เป็นตั๋วเงินเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย แต่ว่าตั๋วทองเนี่ยก็คือ เราไม่ต้องมาเสีย Spinel ในเกมซื้อครับ คือเราจ่ายตามตรงนี้มันก็ได้ตั๋วมาเลย และเราจะปลดได้ทันทีเมื่อเราพบกับพ่อค้าในครั้งแรกใน chapter สองนะครับผม มาถึงเรื่องที่ต้องพูดเรื่องต่อไปก็คือว่าตั๋วทองอันเนี้ยมันช่วยเหลือในการ speedrun อย่างไรได้ยังไงนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยผมมองเห็นประโยชน์ของตั๋วเนี่ยอันเนี้ยก็แค่ในเรื่องของตัว Chicago Sweeper กับตัว Hand Cannon สองอันครับ เพราะว่า Exclusive Upgrade สองตัวนี้คุ้มสุดทั้ง สองปืนเป็นกระสุนไม่มีวันหมดเนาะทั้ง Hand Cannon เลยแล้วก็ Chicago เลย แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคนทำ speedrun ให้เป็น Chicago Sweeper จะดีกว่า เพราะว่า มันเร็วกว่าครับ ดีกว่าที่แบบว่าเรามายิง hand cannon แล้วแบบขนาดว่า fire rate สูงสุดอะเขายังยิงช้าเลยนะครับ แต่ก็กับบอสมันก็จะโอเคกว่านะ แต่ที่จริงแล้ว Sweeper กับบอสผมลองทดสอบดูแล้วครับ มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ระหว่าง hand cannon กับชิคาโก้เนาะมันก็ฆ่าบอสต่างกันแค่เร็วกว่านิดหน่อยครับสำหรับ hand cannon นะเร็วกว่านิดนึงถ้าเกิดคุณยิงแม่นนะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าว่ากันตามเนื้อผ้าแล้ว ในส่วนของตัว Exclusive Upgrade Ticket หรือกระสุนไม่จำกัดของปืนชิคาโก้กับปืน hand cannon เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราจะไปปลดล็อกได้ประมาณสัก chapter ห้าถึง chapter เจ็ดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหลังจากที่เราเจอพ่อค้าเลยเนี่ยเราก็จะได้เปรียบหน่อย เราก็ตั้งแต่ chapter สอง คุณก็รัวกระสุนได้เลยตั้งแต่ chapter สอง นะครับ อันนี้ก็คือมันก็จะทำให้ระหว่าง chapter สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยไปได้อย่างราบรื่นขึ้น คุณก็จะมีเวลาในการ manage save ในการ manage S พัทของคุณ ส่วนคนที่ถามว่าตั๋วทองเนี่ยใช้ไปแล้วมันหายไปเลยไหมไม่หายนะทุกคน ทุกครั้งที่คุณเริ่มเล่นเกมใหม่ ทุกครั้งที่กด new game อย่างเงี้ย มันก็จะไปติดตามอยู่กับตัวคุณด้วยไม่ว่าคุณจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบอย่างเงี้ย สมมติคุณซื้อมา ห้า ใบเลย คุณเล่นโหมด professional new game อ่ะแล้วคุณก็มา chapter สอง เจอพ่อค้าใช่ไหมครับ คุณจะมีตั๋วทองเนี้ยอยู่ ห้า ใบเลยนะครับ และคุณก็ไป new run ใหม่ ไป new game ใหม่ เป็นเอ่อ hardcore อย่างเงี้ย คุณก็จะมีตั๋วอยู่อีก ห้า ใบเหมือนกัน เมื่อคุณเจอพ่อค้านะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ กับข้อมูลของ Weapon Exclusive Upgrade Ticket Golden Ticket นะครับผมก็คือตั๋วทองที่เราต้องเสียตังค์ซื้อนั่นเองนะครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่พยายาม speedrun กันอยู่ทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการเล่นเกมนะครับ ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ